สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างนะครับเนี่ยแต่เงาวับใสวิ้งทีเดียวครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้อีกต่างหากครับดูสิครับเนี่ย ว่าคมชัดแจ๋วขนาดไหนขนาดไหนสวยงามขนาดไหนครับท่าน เหมือนกับว่าเหรียญเพิ่งแกะจากถุงซะด้วยสิครับเนี่ย แต่ไม่ใช่นะครับท่าน เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มาอย่างยับเยินทีเดียวครับท่านแต่พูดง่ายๆคือว่า อาจจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้น้อยนะครับท่านเพราะว่ามันเงาวับผิดสังเกตครับสวยงามผิดสังเกตครับคมชัดแจ๋วมากเลยครับท่านดูสิครับบรมรูปองค์ท่านไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยครับสุดยอดจริงครับท่านแบบนี้ครับ ท่านคิดว่าหาแบบนี้จะหาเจอง่ายไหม ถ้าสวยแบบนี้ครับ ผมว่ายากมากเลยครับท่านกว่าจะเจอเหรียญที่สวยแบบนี้เรามาดูครับว่าจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยและเป็นปีพศอะไร และเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับถ้าสวยงามแบบนี้ครับผมรับรองแล้วว่าโอเคมากนะครับนี่คมชัดแจ๋วมากครับดูเหลี่ยมไหนก็แล้วแต่ครับดูสิครับ คมชัดแจ๋วมากเลยครับแบบนี้ครับสุดยอดครับสำหรับด้านหน้านะครับท่าน แล้วผมจะพลิกกลับไปดูด้านหลังดูว่าเป็นปีพศอะไรนะครับว่าจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยสำหรับปีนี้ครับเอ้ยปี ปีพศนี้นะครับท่าน พูดไปพูดมามันก็ติดอยู่ที่ลิ้นนะครับมันก็จะผิดกันอยู่เรื่อยอยู่เลยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สวยงามนะครับครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันครับสำหรับเหรียญนี้หายากพอสมควรครับถ้าจะเอาสมบูรณ์แบบแบบนี้ครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับสุดยอดครับท่านดูสิครับไม่มีการสึกหรออะไรเลยสุดยอดครับเหรียญนี้ครับ หายากพอสมควรนะครับที่เจอได้แบบนี้ครับท่านรอยบุบรอยบี้เนี่ยมีแน่แต่น้อยมากครับท่านแทบจะมองไม่เห็นเลยครับสำหรับเหรียญนี้นะครับแทบจะไม่เห็นจุดนั้นเลยครับ จุดที่เป็นรอยบุบรอยบี้นะครับท่าน รอยขูดรอยขีดข่วนมีแน่นอนครับทุกเหรียญนั่นแหละแต่ไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนก็แล้วแต่ครับ มีทุกพศครับแต่ว่ามันจะอยู่ที่ว่ารอยขีดข่วนน้อยรอยบุบรอยบี้น้อยเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับท่านและที่สำคัญนะครับ จำนวนการผลิตสำคัญมากๆเลยนะครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าผลิตน้อยแล้วก็ท่านมีเฮแน่แต่ถ้าผลิตเยอะแล้วก็รู้สึกว่าจะ ปล่อยออกยากนิดนึงนะครับท่าน พูดกันตามความจริงก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับวงการเหรียญของเราก็เป็นแบบนี้นะครับท่าน ผลิตน้อยแล้วก็มีคนติดต่อมาปุ๊บปั๊บเลยครับท่านถ้ามีจริงนะครับไม่จำเป็นต้องไปวิ่งหาหรอกครับมีคนเขาวิ่งเข้ามาหาเราเองแต่ถ้าผลิตเยอะแล้วก็เราต้องพยายามไปหาให้ได้ครับว่ามีคนจะรับซื้อไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ ของแบบนี้มันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะขายกันได้ง่ายๆนะครับถ้าผลิตเยอะนะครับ แต่ถ้าผลิตน้อยแล้วก็ไม่ต้องรอดวงครับเดี๋ยวมีคนมาเอาเองครับได้เงินเยอะด้วยครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับเนี่ย นี่ครับด้านหลังนะครับ ประเทศไทยครับอักษรบิวครับทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับสำหรับอักษรบิวเนี่ยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่าน สองห้าห้าหนึ่งนะครับเนี่ยสองห้าห้าหนึ่งนะครับไม่ใช่พูดผิดมือ อีกนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาท อาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่น ห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเหรียญนะครับท่าน ไม่ธรรมดานะครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ หกสิบบาทเองครับท่าน หกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ขยับขึ้นมาอีก จากห้าสิบบาทขยับขึ้นมาอีกสิบบาทเป็นหกสิบบาทเท่านั้นนะครับท่าน ผลิตเยอะมากครับถ้าผลิต ตั้งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านนี่ไม่ธรรมดานะครับเยอะมากๆเลยครับท่านในบรรดาเหรียญสิบบาทพระเศียรเด็กนี่ปีพศนี้ผลิตเยอะที่สุดครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นเป็นไปได้ครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบห้าบาท เออยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับท่าน ยี่สิบบาทถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ